วันนี้ ออกไปไหนไม่ได้ค่ะ ฝนตก <laughs> ฝนตกทั้งวัน ตอนนี้กี่โมงแล้วนะ บ่าย 3 คน ดิฉันคือคนที่ชอบกินก๋วยเตี๋ยวทุกชนิด ขอให้มันเป็นก๋วยเตี๋ยวที่อร่อย อันนี้ซื้อที่นี่นะคะ ซื้อที่อังกฤษนะ ไม่ได้ขนมานะคะ เป็นครั้งแรกที่จะลองกินนะคะ เดี๋ยวดูซิว่ามันจะเป็นยังไง จะลองกินค่ะ ไปไหนไม่ได้ค่ะ อยู่ จอดรถอยู่เฉยๆเลยวันนี้ จัดข้าวจัดของจัดเสื้อผ้าหน้าผ่อน ลุงก็เคลียร์เอกสารพอดีเลย พรุ่งนี้ก็คงจะเป็นบรรยากาศแบบนี้อีกค่ะ น้ำซอสเครื่องเทศค่ะ หม้อนี้ที่เอามาจากเมืองไทย <laughs> เอามารอบนี้ค่ะ อันนี้อะไรอ่ะ เอากระเทียมเจียว อันนี้ เอาน้ำกะทิ เป็นผงกะทิ ดูค่ะลองทำตามเขาก่อน ก็เพิ่งกินครั้งแรกนะคะ ตอนที่อยู่ที่อังกฤษนะคะ เวลาอยากกินก๋วยเตี๋ยวก็ทำเองก๋วยเตี๋ยวน้ำใสบ้าง หมูสับบ้างนะคะเย็นตาโฟบ้าง ก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นบ้าง แต่ว่าที่เป็นก๋วยเตี๋ยวเรือไม่ได้ทำเลยเพราะว่า มันหาเลือดสดไม่ได้นะคะ คนอื่นเขาหาได้อะแต่ดิฉันหาไม่ได้ทุกคน เส้นเล็กเขา ซีลสุญญากาศมานะคะทุกคนมันใช่ไหมอะมันกลิ่นกะทิแรงจัง ฉันจะกินได้ไหม พอเอาช้อนลงหม้อนึกได้อีกแล้วนึกถึงคลิปที่น้องเอาช้อนลงแล้วไฟดูดอะ มีกะทิที่ไม่แตกด้วยอะอุ้ยลงลง ทุกวันนี้ฉันไม่มีหมูใส่เลยอะ <laughs> เมื่อวานไปซื้อของนะคะ แต่ว่าไม่เอาพวกเนื้อหมูอะไรมาเพราะว่าตู้เย็นเสียค่ะทุกคน ดิฉันยังนึกอยู่เนี่ยว่า จบทริปนี้แล้วจะขายรถบ้านอะ ราคามันจะต้องตกมากแน่ๆเลย ลุงซ่อมแล้วในคลิปที่ผ่านมาที่ทุกคนเห็นนะคะ แต่ว่าซ่อมแล้วไม่ work ค่ะ ดิฉันมีผักนี่อุ้ยอุ้ยเดี๋ยวปิดไฟก่อน น้ำเดือดดีๆทุกคน ดิฉันมีผักอันนี้ค่ะ ชีฝรั่ง เดี๋ยวใส่เยอะๆแล้วกันแทนผักเพราะว่าดิฉันกินได้ ใส่แทนผักแล้วก็จะลดกลิ่นกะทิด้วยค่ะทุกคนแล้วกลิ่นกะทิมันแรงอะกินแทนผักไปเลยนะเพราะว่าไม่มีผักเลย ฉันไม่อยากจะ หอบอะไรเยอะแยะนะคะ คือ อยู่แคมป์ก็ให้มันเป็น feeling อยู่แคมป์อะไม่ต้องกินอะไรที่มันดี perfect มากเนาะล้างก่อนนะคะ กลิ่นกะทิมันแรงอะทุกคน อ่ะ ลองดู ใส่ไปเยอะๆเลยค่ะกินแทนผัก หลายคนถามว่าอยู่เมืองนอกดีๆทำไมถึงอยากกลับไปอยู่เมืองไทย ก็ดีค่ะอยู่เมืองนอกก็ดี ไม่ได้ถึงกับแบบลำบากมาก แต่ ใจมันอยู่ไทยค่ะทุกคนเราอยากทำอะไรที่ไทยอะค่ะ เพราะฉะนั้นลุงเกษียณแล้วเรา ก็ไม่รู้จะอยู่ไปทำไม ลูกๆสองคนก็ไม่อยากอยู่นะคะ เผื่อใครที่เพิ่งเข้ามาชม ดิฉันอยู่อังกฤษเมื่อปี 2553 นะคะ กลับไปอยู่ไทยถาวรสิ้นปี 2021 2021 มันปีพศอะไรอะทุกคน พศไทยอะมันอะไร นะคะ แล้วก็เอาลูกชายมาพร้อมในทริปแรกเลยนะคะ ครั้งแรกเลยปี 2553 ทีนี้ 2555 มั้ง ก็เอาลูกสาวมาอยู่ด้วยนะคะ ที่อังกฤษ ลูกสาวกำลังจะจบม.6 อ๋อทุกคนมันมีน้ำปรุงด้วยค่ะลืมไปเราก็ว่าทำไมกลิ่นมันแรงอ๋อทุกคนอ๋อ น้ำมันน้อยไปอ่ะ มันเดือดแล้วก็น้อย <laughs> มัวแต่พูดอยู่นี่แหละมัวแต่พูดนะคะ ก็เอาลูกสาวลูกชายมาอยู่ด้วยนะคะ ลูกชายมาพร้อมดิฉันปี 2553 ลูกสาวก็มาปี 2012 อ่ะ 53 54 55 ปี 2555 นะคะลูกสาวมา ทีนี้ลูกสาวก็เริ่มโตเป็นผู้ใหญ่นะคะ อยู่ที่นี่7 ปี ก็รู้สึกเบื่อแล้วค่ะลูกสาวเบื่อแล้วไม่อยากอยู่ เพราะว่า นางก็รู้แล้วค่ะว่าการอยู่ที่อังกฤษอ่ะมันไม่ใช่สิ่งที่นางต้องการนะคะ นางก็เลยกลับไปอยู่เมืองไทยไปเรียนมหาวิทยาลัยต่อนะคะ ตอนนี้ก็จบแล้วค่ะ เป็นคุณครูแทนแม่นะคะเมื่อก่อนดิฉันเป็นคุณครูน้อยๆอยู่ที่โรงเรียนในหมู่บ้านนะคะ เป็นโรงเรียนเอกชนนะคะ ตอนนี้ลูกสาวก็เข้าไปเป็นครูแทน ลูกๆก็ไม่อยากอยู่นะคะ ทุกคน เราอะไม่อยากอยู่อยู่แล้วนะคะ เราก็แค่อยู่เพื่อรอลูกนะ โดยเฉพาะลุงอะโอ้ลุงเกษียณ early มา early retire มา6 ปีนะกว่าจะได้กลับนะคะ ลุงมีปัญหากับกระจกตานะคะ แกเริ่มงานจากเป็นสัตวแพทย์นะคะ ลุงเป็นสัตวแพทย์อยู่ 12 ปี แล้วก็เปลี่ยนสายงานค่ะ เพราะว่าเป็นสัตวแพทย์จะต้องจับใบมีดเล็กๆใช่ไหมคะผ่าตัดสัตว์แล้วก็จับไม่ได้ค่ะเพราะว่ามือสั่น สาเหตุจาก แกเคยตกมาตอนอายุ 14 ปีนะคะ แล้วก็มีปัญหาตรงหมอนรองแถวๆนี้ มาจับมีดจริง ๆ มันก็ลำบากแล้ว ก็เลยเปลี่ยนสายงานนะคะ ไปเป็น Food Standard Agency ดิฉันไม่รู้ว่าจะเปรียบเทียบกับหน่วยงานอะไรของเมืองไทยอ่ะ ซึ่งหน้าที่ของแกก็คือไปตรวจฟาร์ม ตรวจเขียง ที่โรงฆ่าตรวจฟาร์ม ไม่ว่าจะเป็นหมู วัว นกกระทา ไก่ เป็ด ทั้งหลายนะคะ จะเป็นหน่วยงานของลุง จะเป็นหัวหน้ารองจากผู้จัดการนะคะ <coughs> ก็ไปตรวจที่นู่นที่นี่ที่นั่นค่ะดิฉันก็เคยไปกับลุง แต่ว่า ไม่ค่อย enjoy ไม่ค่อย enjoy ค่ะ มีครั้งหนึ่งทุกคนจะเล่าให้ฟังดิฉันไปกับลุง คือเบื่อเนาะอยู่บ้าน ทีนี้ก็ลูกสาวลูกชายอยู่บ้านใช่ไหมก็คิดว่าเออออกไปไปกับลุงดีกว่า ไปที่นั่นเมืองเมืองนั้นดิฉันจำไม่ได้ว่าไปที่ไหน แต่ว่ารู้แต่ว่าโรงแรมมันน่ากลัวมาก มันเป็นห้องธรรมดามากค่ะ แต่มันมีความน่ากลัวมาก ดิฉันก็ไม่รู้ว่าจะพูดว่ายังไง มันเป็น sense ของเรานี่แหละเนาะในช่วงที่ลุงไปตรวจงานช่วงกลางวันนะคะดิฉันก็อยู่ที่โรงแรมคนเดียว แล้วก็นึกกูมาทำไมวันนี้ <laughs> มันออกไม่ได้ค่ะทุกคนมันหนาวค่ะกูมาทำไมกูมานั่งเกลียวอยู่ในห้องโรงแรมทั้งวันอะไรอย่างเงี้ย ไปครั้งเดียวค่ะ หลังจากนั้นก็ไม่ติดตามลุงไปอีกเลยเออนอกจากไปเช็คไปตรวจทางสกอตแลนด์นะคะไปด้วยทางนู้น ไปทางสกอตแลนด์ไป5 วันนะคะ เหมือนที่ทำคลิปให้ทุกคนดูคลิปย้อนวันๆนั่นแหละค่ะขึ้นสกอตแลนด์ทริปแรกนั้นคือไปตรวจงานลุงไปตรวจงานนะคะ เออคือตรวจงานเสร็จแล้วก็กลับมา นั่งเขียนรายงานกับคอมพิวเตอร์นะคะ แล้วก็เป็นการ conference ประชุมแบบในทางโทรศัพท์นะคะ ทีมงาน 6-7 คนรวมผู้จัดการเนี่ยก็จะ co กันใส่หูฟังแล้วก็ co กันเพราะว่าเครื่องคอมที่ลุงทำงานมันเป็นสายงานของรัฐบาลนะคะ ขึ้นกับรัฐบาลใหญ่นะคะไม่ใช่รัฐบาลท้องถิ่น อร่อย กินครั้งแรกค่ะทุกคน อร่อยเฉย <laughs> ผงนัวเขาดี <laughs> ก็ดีกว่าไม่ได้ซดอะไรนะคะ อันนี้ซื้อมาแค่2หรือ3ถุง เดี๋ยวครั้งต่อไปจะซื้อตุนไว้อีก เดี๋ยวกลับไปเข้าเมือง เพราะว่าเดี๋ยวจะทัวร์ลงทางลอนดอนนะคะ อันนี้ก็เล่าคร่าวๆให้ฟังค่ะว่าในอดีตลุงเป็นสัตวแพทย์นะคะ ส่วนดิฉันก็เป็นครูเอกชนน้อยๆ ไม่ใช่ครูรัฐบาลนะคะ ครูเอกชนน้อยๆ อยู่ที่หมู่บ้านนั่นแหละค่ะ บ้านของเราเป็นชุมชนคาทอลิกนะคะ เป็นศาสนาคริสต์นิกายโรมันคาทอลิก เราก็จะมีโรงเรียนเล็กๆอยู่ในชุมชนของเรา ดิฉันก็เป็นครูน้อยอยู่ในนั้นแหละค่ะ ใส่น้ำปรุงไปแล้วอร่อยค่ะ กินได้เลย ดีกว่ากินกึ่งสำเร็จรูป ลูกสาวลูกชายไม่อยากมาเลยค่ะ ไม่อยากมาอังกฤษเลย คือหลายคนการหางานเนี่ยเขาก็โชคดีนะทุกคนเขาหางานง่ายนะคะ เด็กๆวัยรุ่นเนี่ยเขาหางานง่าย แต่ลูกสาวดิฉันเนี่ยตัวใหญ่มาก แล้วก็หน้าตาบุคลิกภายนอกอะเหมือนคนไม่ฉลาดนะคะ แต่ตรงกันข้ามเลย <laughs> ลูกสาวฉลาดมาก แต่เขาก็เบื่อค่ะ มันไม่ใช่สายงานที่เขา มันไม่ใช่วิถีที่เขาอยากเป็นนะคะ เขาไม่อยากอยู่อังกฤษ เขาเบื่ออากาศหนาว เขาเบื่อ ถามว่าทำไมไม่อดทนทำงานไปจนกว่าจะเกษียณแล้วค่อยกลับไปอยู่เมืองไทย เขาไม่ต้องการใช้ชีวิตที่นี่อะค่ะ เขาต้องการใช้ชีวิตที่ไทย ซึ่งดิฉันก็สอนลูกว่า เราเกิดมาเป็นมนุษย์แค่ครั้งเดียว ใช้ชีวิตแบบที่อยากเป็น ถ้าชีวิตมันจะต้องทำอะไรที่ฝืนความรู้สึก อย่างเช่นจะต้องทนอยู่ทำงานที่นี่ แล้วก็ make money ก็คิดเอาละกันว่าอยากจะทนไหม หรือว่าอยากไปทำงานที่เมืองไทยเงินเดือนที่ไม่มาก แต่ใจมันสุขอะไรเงี้ย ก็ให้ลูกเลือกนะคะ ลูกก็เลยเลือกที่จะไปเรียนต่อ เพื่อที่จะไปเป็นครู เริ่มจากไม่คิดว่าจะเป็นครูได้ แต่ว่าก็พอได้เข้าไปเป็นนางก็ตกหลุมรัก เหมือนที่แม่เคยตกหลุมรักเด็กนักเรียนนะคะ ดิฉันออกจากครู2ปีแรกดิฉันยังนอนร้องไห้คิดถึงเด็กนักเรียนคิดถึงโรงเรียนอยู่เลยทุกคน <laughs> แต่ว่าตอนนี้ก็ชินกับชีวิตที่ไม่ต้องทำงานแล้วนะคะ เพราะว่าลุงไม่ให้ทำแล้ว ดิฉันขาไม่ดีข้างหนึ่งนะคะทุกคนบอกทุกคนให้รู้ก่อน ขาดิฉันเสียข้างหนึ่งไม่ใช่โปลิโอนะคะ แต่สาเหตุคือตอนที่อายุ2เดือน2เดือน5เดือน2เดือนถึง6เดือนเนี่ยนะคะ อายุเท่านี้ซึ่งแม่ก็จำไม่ได้ แม่จะเอาเรานอนหงายนะคะ นอนหงาย คืออึไม่ออกค่ะ เป็นเด็กที่อึไม่ออก เสร็จแล้วก็แม่ก็จะเหลาสบู่แหลมๆในยุคก่อนถ้าใครอายุ50บวกๆเนี่ยเจอสวนอึแบบนี้แน่นอน <laughs> บอกเลยดิฉันก็โดนนะคะ แม่เหลาสบู่แหลมๆแล้วจุ่มน้ำนะคะ แล้วจับขาขึ้นเท้าสองเท้าอยู่ติดกันแบบนี้แล้วแม่ก็กำอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็จับแล้วก็สวนอึ ผลปรากฏว่าดิฉันดิ้นค่ะ ดิ้นเจ็บมากดิ้นจนข้อเท้าหลุดนะคะ ข้อเท้าข้างซ้ายหลุด มันก็ไม่อยู่เบ้าอะค่ะทุกคนมันเหมือนเบ้าแบบนี้ใช่ไหมคะแต่ว่ามันตอนนี้มันไม่ตรงเบ้า มันก็เหมือนแบบคาดเคลื่อนมาอย่างเงี้ยค่ะมาอย่างเงี้ยไม่ตรงเบ้าแบบนี้ค่ะ มันทำให้รูปร่างของเท้าดิฉันอะโก่งนิดๆนิ้วก็กระดกขึ้น แล้วก็นิ้วกลางกระดูกมันก็ไปสัมผัสกันยังไงไม่ทราบนิ้วกลางมันก็จะยาวขาโก่ง แล้วก็ขาข้างซ้ายก็จะลีบเล็กข้างหนึ่งนะคะ ไม่ถึงกับลีบมากแต่ว่าเพียงแต่ว่าพอมันอยู่ผิดที่แล้วอะเส้นเอ็นเอยอะไรเอยมันก็ผิดที่ไปด้วย ขาข้างซ้ายนี่เขย่งไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเวลาที่ทุกคนเห็นดิฉันถือกล้อง แล้วก็เดินมันจะเขย่งนิดนึงนะคะ เพราะว่าขาไม่เท่ากัน มันกลายเป็นขาก็ยาวไม่เท่าข้างปกตินะคะ รูปร่างของเท้าก็ผิดรูปนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะอดทนดูคลิปที่มันอาจจะลิ้มนิดนึงนะคะ อาจจะแบบนี้นิดนึงทั้งที่กล้องมันก็มีระบบกันสั่นแล้วแต่มันกันไม่ได้เพราะว่าขาที่ฉันเสียไปข้างหนึ่งนะคะ ทุกคนก็ประมาณนี้ค่ะเล่าเล็กๆน้อยๆให้ทุกคนฟังคือถ้าไม่พูดเรื่องส่วนตัวบ้างเลย ก็จะไม่รู้กันว่าดิฉันเป็นใครมาจากไหนนะคะ เพราะว่าก็อาจจะดูแล้วก็งั้นๆแหละอะไรเงี้ยเออผู้หญิงคนนี้เป็นใครนะแก่ๆหัวงอกๆมาทำอะไรอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ทริปที่เรามาตอนนี้นะคะ เป็นทริปที่เรามาแค่ 5 เดือนนะคะ ทุกคนเผื่อใครที่เพิ่งจะเข้ามาชมนะคะ เรามา holiday ที่อังกฤษแค่ 5 เดือนค่ะ เดี๋ยวสิ้นเดือนกันยาเราก็กลับไป เผื่อใครจะสงสัยว่าอ้าวไหนบอกว่าเคยอยู่อังกฤษเคยอยู่อังกฤษปี 2553 นะคะ แล้วก็กลับไปอยู่เมืองไทยถาวรสิ้นปี 2021 คิดว่าในขณะที่เรายังเดินไหวนะคะ เรามาสัก 5-6 เดือนไหม แต่ว่าก็ไปลงตัวที่ 5 เดือนนะคะ ก็เลยนี่แหละค่ะ ก็เลยเป็นที่มาของการมาเที่ยวทริปนี้ 5 เดือนนะคะ ทุกคน ฮะ
Make a phone call.
อ๋อโอเคค่ะลุงต้องการที่จะโทรศัพท์หาเจ้าหน้าที่แล้วนะคะ ทุกคนจบคลิปกันแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวไปกินก๋วยเตี๋ยวเรือกันก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ